จะได้ บรรยายธรรมะสู่ฟัง คนเรานี่ เพราะไม่รู้ธรรมะนี่แหละ มันถึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่า ธัมโมหะเวรคติธัมมจาริง พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติ ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ ธรรมที่ผู้ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ อันนี้เป็นอานิสงส์แห่งการปฏิบัติธรรม คือมีความสุขเป็นอานิสงส์ ให้พึงพากันสันนิษฐานดู ทีแรกเราก็ ปฏิบัติพระธรรมให้เกิดให้มีขึ้นในตนบัดนี้ เมื่อพระธรรมบังเกิดขึ้นในตนแล้วพระธรรมก็รักษา ผู้นั้นไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว นี่ความหมายแห่ง พุทธภาษิตนี้นะ แล้วเมื่อตนไม่น้อมพระธรรมเข้ามา สู่กายสู่วาจาสู่ใจ แล้วจะให้พระธรรมนั้นมารักษาตนนั้นมันไม่ได้ หมายความว่าเราต้องลงมือปฏิบัติ พระธรรมนั้นไป เป็นพระธรรมมันสอนให้ละความชั่วอย่างนี้นะ ก็เพียรพยายามละความชั่วตาม อย่างนี้นะแล้วก็ พระธรรมสอนให้ทำความดีให้เกิดให้มีขึ้น ในตนอย่างนี้ก็พยายาม ทำความดีให้เกิดให้มีขึ้น เช่นนี้แหละพระธรรมนั้นถึงจะรักษา ผู้นั้นไม่ให้ตกไปในที่ชั่วได้ เพียงแต่อ้อนวอน หรือกราบไหว้บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน เท่านั้นหนึ่ง พระธรรมไม่สามารถที่จะรักษาผู้นั้น ให้เป็นคนดีได้ นั่นเป็นแต่เพียงอุปนิสัยปัจจัยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะ การที่มันพระธรรมนั้นจะมีประสิทธิภาพได้ ก็เพราะเราโน้มเข้ามา สู่ใจ ทำใจของตนให้เป็นไปตามพระธรรมนั้นจริงๆอย่างเช่นว่า ทำตนให้เป็นผู้สันโดษ ยินดี ด้วยของที่มีอยู่อย่างนี้นะ เราก็ทำจริงๆนะ ไม่ทะเยอทะยาน อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตนนะ ผู้อื่นจะมีมากล้นเพียงใด ก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่น้อยเนื้อต่ำใจ ตนมีเท่านี้แหละ ก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านี้เพราะว่า ตนมีบุญน้อย ความ พยายามของตนมันก็น้อย เพราะฉะนั้นผลที่มันเกิดให้มันก็น้อย ถ้าหากว่าตน อยากจะให้มันเจริญรุ่งเรืองเหมือนอย่างคนที่เขาเจริญ มานั้น ตนก็ขยันหมั่นเพียรเข้าไป ทำความดีเข้าไปให้เต็มความสามารถ อบรมสติปัญญาให้เกิดขึ้น ในตนแล้ววันนี้มันก็ ทำเหตุแห่งความดีนั้นได้มากๆเข้าไป ต่อไปผลแห่งความดีมันก็อำนวยให้มากๆขึ้น ก็ยอมเจริญรุ่งเรือง ด้วยลาภยศสรรเสริญและความสุขกายสบายใจ อย่างนี้แหละเรียกว่าสรุปแล้ว เป็นผู้มีสันตุฏฐีธรรมอยู่ในใจ นี่เมื่อมีคุณธรรมนี้อยู่ในใจแล้ว จิตใจก็สบายดี เห็นผู้อื่นมั่งมี ร่ำรวยกว่าตนก็ไม่เดือดร้อนแบบนี้นะ เพราะว่าได้ฝึกใจของตนมาแล้ว ฝึกใจให้มันพอใจยินดี อยู่ใน สมบัติที่ตนหามาได้ ด้วยความสามารถของตนเอง ถ้าหากว่าไปยินดีกับสมบัติของผู้อื่นหรือไป อยากได้สมบัติผู้อื่นเข้าไปเดี๋ยวก็ไปทำบาป เข้าไป อย่างนี้มันก็ทำให้ ผู้นั้นได้มีบาปติดตัว นั่นแหละ ได้มีบาปติดตัวเพราะ ความไม่สันโดษยินดี ตามมีตามได้นั่นเองเนี่ย เมื่อตนทำความยินดีพอใจ ในสมบัติเท่าที่ตนมีอยู่นี้ นั่นแหละพระธรรมนั้นก็รักษาจิตใจ ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม ไม่ให้ไปคิดอิจฉาเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ต่อไป อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นนะ พยายามทำความดีให้มากๆเข้าไป เมื่อตนได้อัตภาพร่างกาย นี้มา โดยสมบูรณ์แล้ว มีกำลังวังชาดี บุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนนั่นนะมันมา อำนวย ผลให้มาตกแต่งร่างกายอันนี้ให้ มีกำลังเรี่ยวแรงดีอย่างนี้แล้ว ก็พยายามใช้กำลังเรี่ยวแรงอันนี้แหละทำความดีเข้าไป สำหรับผู้ครองเรือนอย่างนี้ ก็ต้อง แสวงหาวิชาความรู้เข้าไป ตนมีความรู้ความฉลาดในการ ทำการทำงานอย่างไรก็ตั้งหน้าตั้งตาทำการงานนั้น ให้มันเป็นล่ำเป็นสันเข้าไป ไม่ท้อไม่ถอย เช่นนี้มันก็พอที่จะแสวงหา ทรัพย์สินเงินทองมาได้ ถึงไม่มากก็นับว่า จะไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใคร ก็พอเลี้ยงตัวและครอบครัวไปได้ นี่นะที่ว่า พระธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่วนั้น แม้ทำข้ออื่นๆก็เหมือนกันนะ เมื่อผู้ใดน้อมเข้ามาสู่จิตใจของตน แล้วอย่างนี้ พระธรรมนั่นแหละก็รักษาจิตใจของผู้นั้นไม่ ให้ตกไปในทางบาปอกุศล ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศล เรื่อยไป เอาเช่นอย่างเมตตาอย่างนี้นะ เมื่อผู้ใดเจริญให้เกิดให้มีขึ้น ในใจให้มากๆเข้าไปแล้ว ใจก็เย็นสบาย ความโกรธก็ครอบงำจิตใจไม่ได้ เพราะว่าอานุภาพแห่งเมตตาธรรมนั้น มันจะขจัดความโกรธออกไปเลย ใครมายั่วให้โกรธมันก็ไม่โกรธ เพราะมันมีเมตตาธรรมเป็นเครื่องอยู่ภายในใจ เหมือนอย่าง บุคคลผู้มีเกราะป้องกันตัวนี่ ข้าศึกยิงมาแต่ในทิศทั้งสี่ มันก็ไม่เข้า ยิงมาถูกเกราะนั้นแล้วมันก็กระเด็นไป ทางอื่น อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นนะ ผู้มีเมตตาธรรมอยู่ในใจ ใครจะมาชวนให้โกรธมันก็ไม่โกรธ คำด่าว่าเสียดสีนั่นมันก็อุปมาเหมือนอย่างลูกกระสุนปืนนะ ลูกหน้าไม้มันยิงกันมา เมื่อผู้ใดมีใจตั้งมั่นอยู่ในเมตตาธรรมแล้ว มันก็ไม่โกรธ อย่างนี้แหละ นั่นเรียกว่า เมตตาธรรมรักษา จิตของผู้นั้นนะ ให้ตั้งอยู่ในความดีได้ ไม่ให้ตกเป็นทาสแห่งโทสะพยาบาท อันเป็นกรรมเป็นเวรสืบต่อกันไป ทีนี้ความเป็นผู้มักน้อยอย่างนี้ ก็ยิ่งเป็นคุณธรรมที่ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญมาก และพระองค์ก็ได้ทรงบำเพ็ญมา พระองค์จึงได้ทรง ยกอดีตนิทาน ตั้งแต่ครั้งพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ในชาติหนึ่งก็ได้เกิดเป็นพญานกแขกเต้า มีบริวารเป็นหมื่นๆพาบริวารนั้นไป อาศัย อยู่ต้นมะเดื่อต้นหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำคงคา ไปกินลูกมะเดื่อนั่นเป็นอาหาร ไม่ไปหา ผลไม้ในต้นอื่นๆกินเลย บรรดาบริวารก็ทำตาม กินลูกหมดแล้ววันนี้ก็กินใบ อันนี้ พอใบอ่อนหมดแล้วกินใบแก่ กินใบแก่หมดแล้วก็กินเปลือกอันนี้นั่นนะ สับกินเปลือกนั้นไป อ้าวไม้ทั้งต้นนะ นกเป็นหมื่นๆนะ ตัวนั้นสับเข้าไปตัวนี้สับเข้าไปมันก็เปลือกก็หมด เมื่อเปลือกมันหมดแล้วมันจะไปดูดเอาอาหารมาเลี้ยงต้นไม่ได้เลย มะเดื่อตัวนั้นก็ตาย เอ้าพอมันตายแล้วมันผุวันนี้ก็ สับกินเนื้อไม่มะเดื่อนั้นนะที่มันผุนั้นนะเป็นอาหาร กินแล้วก็ลงไปดื่มน้ำแม่น้ำคงคานั้น ด้วยอำนาจแห่ง ความเป็นผู้มักน้อยของพญานกแขกเต้าและบริวารนั้น ก็ได้ร้อนถึงพญาอินทร์ ทำให้แท่นบรรดุคำพลศิลาอาจแข็งกระด้าง พญาอินทร์จึงเล็งทิพเนตรลงมา ก็รู้ได้ว่า นี่ พญานกแขกเต้านี่เป็นพระโพธิสัตว์ กำลังสร้างบารมี บำเพ็ญตนเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ยินดีตามมีตามได้ พญาอินทร์ก็ลงมาช่วย ก็มาถามปัญหาก่อน แล้วทำไมอ่ะ จึงมาอยู่กันอดอดอยากอยากอย่างนี้ในเมื่อไม้ต้นอื่น อุดมสมบูรณ์ด้วย หมากด้วยผล มากมายทำไมหนอ พญานกแขกเต้ากับบริวารเนี่ย จึงมาอยู่ทนทุกข์ทรมาน อาศัยแต่ไม้ต้นเดียวเท่านี้ มันจะสมควรหรือจะปล่อยให้ชีวิตนี้ แตกดับทำลายไปเสียเปล่า มันจะมีประโยชน์อะไร พญานกแขกเต้าก็ ตรัสตอบพญาอินทร์ว่า ธรรมดาบัณฑิตนักปราชญ์ ผู้พิจารณาเห็นโทษภายในวัฏสงสาร นี่ว่ามันเต็มไปด้วยทุกข์ด้วยโทษ พิจารณาเห็นโทษแห่งตัณหาความอยากอันไม่มีสิ้นสุดนั้น แล้วบัดนี้ก็พยายาม ตัดตัณหานั้นให้น้อยเบาบางลงไป เหตุนั้นข้าพเจ้าและบริวารจึงมาบำเพ็ญ ตนเป็นผู้มักน้อยสันโดษอยู่ในต้นไม้มะเดื่อต้นนี้ เพราะปรารถนาที่จะทำลายตัณหาอันไม่มีสิ้นสุด นี่ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจ เมื่อพระยาอินทร์ได้ฟังนั้นแล้วก็พอพระหฤทัย ทรงยกย่องพญานกแขกเต้ากับบริวาร ว่าเป็นผู้มั่นอยู่ในธรรม อย่างยอดเยี่ยม ทีนั้นพญาอินทร์ก็ไปตักเอาน้ำ แม่คงคานั้นมาลดต้นมะเดื่อนั้นเข้าไป ทันใดนั้นมะเดื่อนั้นก็ สดชื่นคืนมา ก็มีเปลือก หุ้มต้นขึ้นมีผลิแตกกิ่งแตกก้านสาขาออกไป ผลิดอกออกผลในทันที เหลืองอร่าม ให้พญานกแขกเต้ากับ บริวาร ได้อาศัยกินอยู่นั่นไป มะเดื่อต้นนั้นตั้งแต่นั้นมามันไม่หมดสักที มันเจริญมันผลิดอกออกผลสดเสยกันไปเรื่อยๆพญานกแขกเต้ากับบริวารไม่อดไม่อยากเลยแบบนี้นะ อันนี้แหละเรียกว่า ผลแห่งความ ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งตรงกันข้ามกับ ความเป็นผู้ ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่คำโบราณท่านกล่าวไว้ว่า โลภมากลาภหาย โลภนักมักตัวตาย อันนี้ไม่มีผิดเลยนั่น โลภมากลาภมันก็หาย เหมือนอย่าง บุคคลผู้ที่ ทำมาหาเลี้ยงชีพ เข้าไป แล้ววันนี้ เมื่อตนหามาได้เท่านี้ยังไม่พอใจ ไปเห็นสมบัติผู้อื่นก็อยากได้เข้าไปอีก ก็ไปแย่งไปชิงเอาของเขา มานี่เมื่อ ถูก ไปฟ้องร้องต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก็มาจับเข้าไป ฟ้องกัน ขึ้นลงขึ้นศาล ศาลก็ตัดสินให้ติดคุกติดตาราง อันลาภที่เคยได้มานั้นก็สูญหายไปหมดเลย นั่นแหละ แทนที่ว่าจะได้บริโภคสมบัติที่ตน แสวงหามาได้นั่น สม่ำเสมอไปไม่แล้ว ต้องไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในคุกในตารางนู่น อันนี้แหละที่ท่านเรียกว่าโลภมากลาภมันหาย โลภนักมักตัวตาย เมื่อไป แย่งไปชิงไปเอาสมบัติของเขา โดยพละการบัดนี้ ตนพลาดพลั้งป้องกันตัวไม่ได้ถูกเขาฆ่าตาย มีอยู่เยอะแยะในโลกอันนี้นะ เป็นอย่างนี้แหละความเป็นผู้ ไม่สันโดษมักน้อย ในปัจจัยเครื่องอาศัย ต่างๆในโลกอันนี้นะ มันทำให้ชีวิตนี้ ถึงซึ่งความเสื่อม เรียกว่าหาความเจริญไม่ได้เลย ให้พากันเข้าใจ นี่แหละข้อธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ เมื่อหยิบยกจากข้อหนึ่งขึ้นมา ชี้แจงอธิบายแล้วมันก็ เกี่ยวโยงไปถึงข้ออื่นๆเลย เช่นอย่างว่าเป็นผู้ มักน้อยสันโดษ ยินดีตามมีตามได้อย่างนี้นะ มันก็เกี่ยวโยงไปถึงศีลโน่นวะนี่ คนเป็นผู้มีศีลแหละมันถึงเป็นผู้มักน้อยสันโดษได้ ถ้าไม่มีศีลแล้วไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อมีศีลแล้วนี้ มันก็ไม่ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่น ไม่ไปทำลายชีวิตของบุคคลอื่นสัตว์อื่น นั่นก็ต้องแสวงหาเอาอาหารอันบริสุทธิ์นั่นมาบริโภค เมื่อมีศีลแล้วมันก็ไม่ไปเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของผู้อื่น เมื่อตนหามาได้เท่าไรก็ยินดีใช้สอยอยู่เท่านั้น นี่ถ้าขืนไปแย่งชิงเอาสมบัติผู้อื่นศีลก็ขาด ก็เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรนี่ อย่างนี้แหละเรียกว่าคุณธรรมข้อหนึ่ง มันเกี่ยวโยงไปถึงอีกข้อหนึ่ง เกี่ยวโยงไปถึง เรื่องการเจริญสมาธิภาวนานุ่นบัดนี้ เมื่อบุคคลเป็นผู้มักน้อยสันโดษแล้วแสดงว่าไม่ได้ทำบาป เมื่อไม่ทำบาปไม่มีบาปอยู่ในตนแล้วใจมันก็ ผ่องแผ้วเบิกบาน เมื่อใจเบิกบานเช่นนั้นก็มาเจริญ ภาวนาเจริญพระกรรมฐานเข้าไป พระกรรมฐานนั้นมันก็ปรากฏแจ่มแจ้งในใจได้ ธรรมดาบุคคลผู้มีใจเบิกบานแล้ว มันก็มามองดูอัตภาพร่างกายอันนี้ มองดูชีวิตอันนี้ มีประมาณน้อยเต็มทีอย่างนี้แหละ มองดูความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของร่างกายนี้ มันก็เห็นแจ้งชัดได้ เชียงโยผู้ที่เกิดมา ใหม่กำลัง อยู่ในวัยหนุ่มวัยสาว นี่อาจจะมองดูตัวเองว่า ยังมีกำลังเรี่ยวแรงดี ยังไม่ชำรุดทรุดโทรมอะไร แต่ถ้าหากว่ามองให้ไกลไปกว่านั้นบัดนี้ เมื่อว่าเรามีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ย มันจะเป็นยังไงล่ะ อัตภาพร่างกายนี่ อย่างที่คนที่เกิดก่อนเรามา แล้วอย่างนี้นะเพื่อนมีร่างกายเป็นอย่างไรอ่ะ นี่เราก็เห็นกันอยู่ไม่ต้องพิจารณาในทางใจ เมื่อดูด้วยตานี่ก็เห็นกันนะ ว่าร่างกายนี่อยู่ไปนานแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ เราก็เห็นกันอยู่อย่างนี้แหละ แม้ตัวของตัวเอง ในขณะนี้ยังหนุ่มอยู่ก็จริงนะ แต่ว่าต่อไปนี่มันก็ทรุดโทรมไปเรื่อยๆร่างกายอันนี้ มันก็เลยกลายเป็นคนแก่คนง่อมเข้าไป เหมือนกันกับคนที่เกิดก่อนเรา ถ้าเราได้ใช้วิจารณญาณ เพ่งพิจารณาคาดการล่วงหน้าดูอย่างนี้แล้ว มันก็ไม่ผิดแล้วเป็นความจริงเลย อัตภาพร่างกายนี่นะจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน ดังนั้นแหละ พระสาวกตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะ มีทุกวัยที่ออกบวช ตั้งแต่อายุ7 ขวบนี่ขึ้นไปเลยประเดียว ท่านผู้ได้สั่งสมบารมีมามาก ได้ปรารถนามาอย่างนั้นตั้งแต่อดีตชาติหนหลัง ทำบุญทำทานอะไร ก็ปรารถนาลงว่าขอให้ข้าพเจ้าได้บวช ตั้งแต่อายุได้7 ขวบขึ้นไป อย่างนี้นะ เมื่อท่านเหล่านั้นได้สั่งสมบุญกุศล มาเพียงพอแล้ววันนี้ มาเกิดในชาตินั้น พออายุได้7 ขวบเท่านั้นมันก็คิดอยากบวชเลย พ่อแม่ก็ไม่ขัดขวาง พาลูกไปมอบให้อุปัชฌาย์อาจารย์ ที่ตนเคารพนับถือ อย่างเช่นบัณฑิตะสามเณร แล้วก็มาเกิดในตระกูลอุปถากของท่านพระสารีบุตร พอเกิดมาแล้วระลึกชาติหนหลังได้ พอระลึกชาติหนหลังได้อย่างนั้น นี่ท่าน พระสารีบุตรนี่ท่านได้สงเคราะห์เกื้อกูลเรามาแต่ก่อนโน่นวะ วันนี้เราก็จะขอตอบบุญแทนคุณท่าน ทั้งที่นอนอยู่ในผ้าอ้อม เอาผ้ากำพล เนื้อดีๆราคาเป็นแสนนู่น มาทำเป็นผ้าอ้อมนะ เพราะคนร่ำรวยนี่ คนมีบุญนะ เด็กนั้น ก็ได้เอามือ นิ้วมือนั้นไปเกาะ ผ้าอ้อมมานั่นแหละ ไปเกาะผ้าอ้อมนั้นแล้วก็ ยื่นไปหาท่านพระสารีบุตร เพราะเขานิมนต์ให้ท่านมาตั้งชื่อให้ เอาผู้แม่ก็ไปปลดผ้าออกจากมือลูกว่า ผ้านั้นไปคล้องมือลูก ลูกก็ร้องไห้แบบนี้นะ ลูกร้องไห้แล้วก็ เอาผ้าไปใส่มือให้ลูก ลูก ก็เอามือนั้นดันผ้านั้นไปหาท่านพระสารีบุตรสองครั้งสามครั้ง แม่ก็ระลึกได้ ถ้าอย่างนั้น ไอ้ลูกของอีสันนี่ ถ้าเขาจะมีศรัทธาถวายผ้าผืนนี้แก่พระ ผู้เป็นเจ้า ดังนั้น อีสันก็ขอถวายผ้าผืนนี้ แด่พระผู้เป็นเจ้าไปเสียเลย ก็เลยต้องเอาออกมา ทำความสะอาดพับดิบตีแล้วก็ถวายท่านไป เอาผืนอื่นมาทำผ้าอ้อมแทน อย่างนี้ ท่านผู้มีบุญหลายนะ มีปัญญานะ พอเกิดมาแล้วมันระลึกได้เลย ระลึกถึงความดีได้ทันที เป็นอย่างนั้นแหละ แล้วพออยู่มาอายุได้7 ขวบ ก็บอกกับพ่อกับแม่ให้ทราบแล้วว่าอยากไปบวชกับท่าน พระสารีบุตรเถระเจ้า พ่อแม่ก็ไม่ขัดใจ ก็พาไป มอบหมายให้ท่านพระสารีบุตร ท่านก็ถาม ว่าการเป็นนักบวชนี่นะ มันยากลำบากนะ หนูจะปฏิบัติได้หรือ ธรรมดาเป็นนักบวชนี่ปรารถนาร้อน กลับได้เย็น ปรารถนาเย็นกลับได้ร้อน จะให้มันได้อะไรตามใจของตนนั่น ยากเข็มทนบางทีก็ได้ดังใจหวังบางทีก็ไม่ได้ อย่างนี้นะหนูจะปฏิบัติตามได้หรือ บัณฑิตะกุมารก็ว่า ก็ผมขอรับปฏิบัติตาม ได้ทุกอย่างเลย เป็นเช่นนี้ท่านก็เลยบวชให้ พอบวชแล้วได้7 วัน วันที่8นี่ท่านเจริญ ภาวนาไปก็ได้สำเร็จอรหันต์ ดูสิ นั่นแหละคนมีบุญนะ คนได้ทำความดีมาแต่ในปางก่อน มากมาย เวลามันอำนวยผลให้ มันก็น่าชื่นใจนะบัดนี้นะ ทำให้เป็นผู้หมดกิเลสตัณหา ไปตั้งแต่อายุได้7 ขวบนู่น อันที่ยกเรื่องราวมาให้ ฟังกันนี่ก็เพื่อ เป็นกำลังใจ เพื่อให้ได้นึกถึงท่าน ผู้ที่เป็นบุรพาจารย์ ของพวกเราทั้งหลาย ท่านบำเพ็ญความดีมาอย่างไร ท่านจึงได้พ้นทุกข์พ้นยากไปอย่างนั้น ได้ยินได้ฟังแล้วเราก็จะได้มีกำลังใจแบบนี้ จะได้ภาคเพียรพยายาม ละความชั่วทำความดีเข้าไป ตามเพศตามภูมิของตนนะ ผู้เป็นเพศคฤหัสถ์ก็ พยายามปฏิบัติตามธรรมของคฤหัสถ์ ผู้เป็นเพศ นักบวชก็พยายามประพฤติตามธรรม ของนักบวชนั้นให้สมบูรณ์บริบูรณ์เต็มที่ เท่าที่จะทำได้ ถ้าเราไม่ภาคเพียรพยายามอย่างนี้ ชีวิตนี้มันก็จะล่องลอยอยู่ในวัฏฏะสงสารนี่ไปนานแสนนาน ไม่รู้ว่าเมื่อไรถึงจะพ้นทุกข์พ้นภัยไปได้ แต่ ภัยที่น่ากลัว มากที่พระศาสดาทรงสอนแล้วสอนเล่าเกือบ จะทุกข์กันเลยในหนังสือพระไตรปิฎกนี่นะ พระองค์ทรงสอนไว้ให้เห็น ให้กลัวต่อภัยในนรก อันนี้เกือบจะมีทุกข์กันเลย เพราะว่าพระองค์เจ้าตรัสรู้แจ้งแล้วนี้ ไอ้นรกเนี่ยมันทุกข์ทนทุกข์ยากลำบากขนาดไหน บุคคลผู้ไปตกนรกนะ พระองค์ก็ได้เคยไปตกนรกเหมือนกันนะนั่นแหละ แต่ว่าตก นรกไม่ใหญ่ ที่ท่านเรียกว่าอุสุทะนรก ชาติหนึ่งนั่นเป็นพระราชา เมื่อเขา เจ้าหน้าที่นำนักโทษมา ทูลให้ทราบว่า นักโทษคนนี้เนี่ยมันไปจี้ไปปล้นเอาสมบัติของผู้อื่น ฆ่าเจ้าเอาของ เอาพระราชาก็สั่งให้นำไปประหารชีวิตซะ อย่างนี้แหละ มานี้พอสวรรคตลงไป บาปกรรมเนี่ยมันก็นำไปตกอุทุทนรก เพราะว่า ฆ่าคนชั่ว ถึงเป็นบาปก็ไม่มาก ไม่เหมือนอย่างฆ่าคนดีคนมี บุญมีคุณ ถ้าใครไปฆ่าแล้วบาปมากอันนั้นนะ นี่ฆ่าคนชั่วนี่ ถึงบาปก็ไม่มาก ได้ไปตกนรกก็นรกหลุมตื้น ไม่ลึก แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ทนทุกข์ทรมานจะเป็นหลุมลึกหลุมตื้นก็ตาม พระองค์เจ้าจึงมาสอนพุทธบริษัทให้กลัวแต่ภัยในนรกนั่นแหละ เพราะมันทุกข์หลาย เพราะพระ สาวกหรือบริษัทบางท่าน ก็ เอา เรื่องภัยในนรกนี่แหละมาเตือนใจ ให้รีบเร่งกระทำความเพียร พยายามละ อาสวะกิเลสให้หมดไปสิ้นไปจากจิตสันดาน เตือนว่านรกคอยท่าอยู่นั่นนะ เธออย่าประมาทนะ นรกมันคอยท่าอยู่ ถ้าประมาทแล้วจะไม่คลาดแคล้วจากนรกแน่นอน เพราะฉะนั้นพึง ละเสียซึ่งความชั่วโดยประการทั้งปวง พยายามรักษากุศลความดีไว้ในใจให้มากๆเจริญปัญญาพิจารณาเห็นขันธ์ห้าตามเป็นจริงแล้วปล่อยวาง อย่าไปถือว่าเป็นเราเป็นของของเราเข้าไป ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านก็นั่งสอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้ ไม่ท้อไม่ถอยแล้ว ในที่สุดท่านก็ละอุปทานขันธ์ห้านั้นได้ จึงได้พ้นทุกข์ภายในสงสาร ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้